สรุปราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ แปด บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบหก บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบหก บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ แปด บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ แปด บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ เก้าสิบสอง บาท รากผักชีกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หกร้อย บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท บวบงูกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ชะอมกำละ ยี่สิบ บาท ดอกแคกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สิบห้า บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ หก บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ สิบ บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ แปด บาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบห้า บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ หกสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่งจุดสี่ บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สองจุดหก บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สี่จุดสาม บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละสี่สิบบาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบบาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละห้าสิบบาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละสี่สิบบาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละหกสิบบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละสิบห้าบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละยี่สิบห้าบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละหกสิบบาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็กสามร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์กลางสี่ร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่เจ็ดร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละยี่สิบบาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละสามสิบห้าบาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละหกสิบบาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบสองถึงสิบห้าบาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบหกถึงสิบแปดบาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละหกสิบถึงหกสิบห้าบาท จบการสรุปราคาผัก ต่อไปเป็นการรายงานสถิติของราคาถั่วฝักยาวสูงสุดในรอบหนึ่งปีนะครับ ผมจะพาไปดูสถิติย้อนหลังนะครับในปีที่แล้วนะครับ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ราคาถั่วฝักยาวนะครับในเดือนมีนาคมนะครับจะจะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับสูงสุดอยู่ที่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับห้าสิบหกบาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นเดือนเมษายนนะครับก็จะสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมนะครับ ราคาจะสูงที่สุดเลยนะครับในเดือนเดือนเดือนพฤษภาคมนะครับเก้าสิบหกบาทต่อกิโลกรัมนะครับ สาเหตุนะครับของราคาถั่วฝักยาวจะสูงสุดในรอบสามในในในช่วงสามเดือนนี้นะครับ ก็คือนับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปอากาศจะร้อนนะครับ อากาศร้อนนี่เป็นอุปสรรคของการปลูกถั่วฝักยาวนะครับซึ่งถั่วฝักยาวนี่ไม่ชอบอากาศที่ร้อนมากนะครับ โดยเฉพาะอากาศช่วงนี้นะครับจะสูงถึงสี่สิบห้าองศาเลยทีเดียวนะครับ บางปีนะครับ บางปีก็สี่สิบแปดองศานะครับ จะทำให้ถั่วฝักยาวไม่ติดดอก ไม่ติดฝักนะครับ ดอกร่วงหมดเลยครับ แล้วก็ทำให้เพลี้ยต่างๆก็จะระบาดได้ง่ายนะครับในช่วงเดือนเมษาก็เหมือนกันนะครับ เป็นร้อนเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมักจะมีอากาศแปรปรวนนะครับ มีลมพายุมีอะไรนะครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็นนะครับ ในช่วงเดือนเดียวกันนะครับ สามฤดูเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ ถั่วฝักยาวนั้นไม่ค่อยติดดอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมก็เหมือนกันเลยนะครับช่วงนี้อากาศยิ่ง แปรปรวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งลมพายุทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ สามฤดูเลยนะครับในวันเดียวนะครับบางวันนะครับ ก็ทำให้ถั่วฝักยาวนั้นก็ ติดดอกติดผลยากนะครับถ้าติดก็ไม่ค่อยจะ สมบูรณ์นะครับแม้เราจะใส่ปุ๋ยใส่ อาหารเสริมอาหารเสริมต่างๆนะครับ บำรุงเท่าไหร่ก็ ไม่ <coughs> ไม่ ไม่เจริญเติบโตนะครับก็เป็นอุปสรรคมากเลยนะครับ ในการปลูกถั่วฝักยาวนะครับในช่วง สามเดือนนี้นะครับนะครับก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ นำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณานะครับในการ ดูแลเพาะปลูกนะครับถั่วฝักยาวนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ในคลิปนี้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ